เอามีบ่ละพ่อเตย
บ่มีหยังพี่น้องบ่มีหยังมื้อนี้ สิพาลงหาเท่าพี่น้องสิหมานบ่
ขอนก็มีแต่ขอนพี่น้องนี่ <laughs> มันแห้งแห้ง สวยงาม บรรยากาศ <laughs> เบิ่ง เบิ่งหินพี่น้อง <laughs> สิขึ้นมาภูหินด่าง อยากมาเห็นภูหินด่าง สวยงามอยู่พี่น้อง สุดเขตประเทศไทย <laughs>
เอาเสียบ้านก็เต้
ทะเลหมอกพี่น้อง ทะเลหมอก ทางนั้นสิเป็นบ้าน เพื่อนบ้านเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับผม FC นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกมื้อนี้พ่อเต้ยมาสุดเขตแล้วครับพี่น้อง เที่ยแรกครับผม
พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ
พี่น้องเอ้ย พี่ฟ้านะโอ้ผลบ้านฟังเพื่อนบ้านครับผม
ในวันที่ 9พี่น้องที่9มกราคม
เก้า
พ.ศ. 2567เนาะพี่น้อง
คือเป็นตะยานแต่ไม่เต้ย
โอ้ย
ครับผม
สุดเขตประเทศไทย <laughs>
เอาเสียบ้านครับเต้ยครับผม
ทะเลหมอกพี่น้อง ทะเลหมอก ทางนั้นสิเป็นบ้าน เพื่อนบ้านเนาะพี่น้อง
ฟังเล่าครับ
วันที่9มกราคม พ.ศ. 2568พี่น้อง
เป็นมือแรกพ่อเต้ย มาชุดเขตประเทศไทยครับผม
แนมเห็นแต่ บ้านเพื่อนบ้านเพิ่นอยู่ทางนั้นเนาะลาว
ผู้เห็นแต่หลังคาเพิ่นบ่แบบนี้ครับผม
แม่นพี่น้อง
เที่ยแรกครับผม
ทะเลหมอกพี่น้องเป็นทะเลหมอกเลย สวยงาม
สุดยอดครับ
สวยงามแฮง
พุ่น
โอ้
นักเขตประเทศไทยเฮาพุ่นแล้ว บังพุ่นครับผม
สุดยอดเลย สูงแฮงแม่เตยบ่กล้าเข้าใกล้เด้อพี่น้อง แม่เตยย้านความสูง อุ้ยสวยงามแฮง
เป็นครั้งแรกของชีวิตครับ
ได้มาฮอดเนาะครั้งแรก อุ้ยครั้งแรกในชีวิตของแม่เตยพ่อเตยพี่น้อง ได้มาเห็นอยากมาเห็นขนาด กำลังได้มาฮอด สุดยอด ความสูงพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นหลักเขต ประเทศไทย หลักเขตหลักแดนเพิ่นพี่น้อง หลักเขตหลักแดน อยู่ฝั่งทางนี้ ต่ำแฮงพี่น้องลงไปทางนั้น วู้ทะเลหมอกพี่น้องทะเลหมอก งามแฮงงามแฮง ประเทศลาว อยู่ต่ำอีหลีพี่น้องอยู่ต่ำอีหลี เห็นฮอดประเทศเพื่อนบ้านเฮาละพี่น้องพูด พอจิมปิมเลย สวยงาม ทะเลหมอกพี่น้อง ทะเลหมอก มาหาเห็ดบดเห็ดขอนบ่มีพี่น้อง ขึ้นมาไกลมาพาชมบรรยากาศงามๆเด้อพี่น้อง นำป่านำเขา พ่อเตยพามาไกลขนาดเลยมื้อนี้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแบบบ่ฮู้จุดหมาย <laughs> เลาะไปเรื่อยๆ เลาะเที่ยว เลาะเบิ่งธรรมชาตินำป่าพี่น้อง สวยๆพี่น้อง หิน บ่เคยขึ้นมาฮอดจักเทื่อ แม่เตยกำลังขึ้นมาฮอดพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเลย พ่อเตยพามาเลาะมาเที่ยว สวยๆ หิน เป็นธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติของเพิ่น สวยงามมากพี่น้อง พ่อเตยพามาฮอดภูใดเนาะพี่น้อง ฟังเสียงเซา สวยงามพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้อง บ่เคยมา บ่ทันฮู้ว่าอยู่จุดใด พ่อเตยพาแม่เตยมาเลาะ มาเที่ยว สวยสวย สวยงาม บรรยากาศ เบิ่งหินพี่น้อง สิขึ้นมาภูหินด่าง อยากมาเห็นภูหินด่าง สวยงามอยู่พี่น้อง จักอยู่จุดใดพี่น้องเอ้ย บ่ทันฮู้อยู่ บ่เคยขึ้นมา สวยงามพี่น้อง สวยงาม กลับลงมาก็มาเก็บผักเม็กพี่น้อง นี่
พี่น้องไปเที่ยวเล่นภูหินด่างคราวหนึ่งครับผม
นี่แหละสิได้ใส่กะต่าเมือกินกับซุปเห็ดพี่น้อง
แม่น
ผักเม็กก็งามขนาด เกิดหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
ขนาด ปกติผักเม็กเนี่ยเห็ดบดจอครับผม
แม่น
ไปนำบ่เห็นพอดอกครับ
ต้นใดก็ขนาดเลยผักเม็ก
ชิมเอาครับ ต้นไหนส้มๆ จังแซ่บครับผม
หาต้นส้มๆ ไปเอาวิวภูหินด่างให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พาพี่น้องชมพี่น้องเที่ยว ก็ได้จุดเดียวพี่น้องไปหอดจุดเดียวบ่เคยไปจักเถื่อ บ่หูไปหูมา ได้ภาพสวยๆให้พี่น้องเบิ่งหม่องเดียวเนาะ
แม่น ไปเบิ่งฟังเพื่อนบ้านเฮา
แม่น บ่เคยไป
แถวนาพ่อเต้ไปศึกษาครับผมจะสิพาพี่พาน้องเลาะมวน
ไปบ่ถือกหม่อง
ๆย่างกลับไปกลับมาอยู่ครับ
บ่ทันฮู้จุดหม่องเพิ่นเที่ยวเนาะพ่อเตย
แม่น
ไปฮอดหม่องเดียวเลยกลับก็กลับมา อุ้ยสวยงามอยู่
โอ้ยนี่
นั่นเทิงหัวนั่นงามๆเลยนะ
นี่บ่
เออ
โอ้ขาวจูพูนเลย
สมพอดีแซ่บ กินกับซุปเห็ดนี่เบิดเมืองกับตำบักทั่วก็เบิดเท่านั้น
แม่น
สิได้ใส่กระตาเมื่อก็มีแต่ต้นนี้ล่ะพี่น้องบ่มีหยังเลยมื้อนี้
ไว้พี่ให้น้องกินน้ำครับผม
ไปหาปลาบ่ได้มาหาปลานำเนาะมื้อนี้
แม่น
ไปเบิ่งเท่าก็บ่ผ่าน
พ่อเตยว่าจะมาเบิ่งเท่าเอาตามาสองตาครับผมว่าจะมาเบิ่งเท่าเบิ่งเห็ด บ่ผ่านครับผม
<laughs> เท่าก็บ่
แต่ว่าตัวนี้คือสิผ่านอยู่ครับนี่
<laughs> สิได้แต่ตัวนี้ล่ะใส่กระตาเมื่
โอ้ขอทาย เอาสวยเลย
อย่านพี่น้องเบื่อพี่น้องย่าน พี่น้องหลงลืมพ่อเตยแม่เตยเนาะพาพี่น้องมาเที่ยวป่าบ้านน้องเมกพี่น้องภูหินด่าง พาเลาะพาเที่ยวเบิ่งความงามของธรรมชาติไปนำแน่ ช่วงเฮ็ดงดเฮ็ดวาย
อีก4 เดือนครับผม แต่ฝนมาเร็วกับประมาณปลายเดือนมีนาครับน่าจะมีเห็ดให้เก็บอีก
เอ้า แม่นโอ้งามแฮง ผักเม็กกำลังปรุงงามๆเลย เก็บเอาเบิดนั่นพอเตยมันอ่อนพอดีเลยเด่น ต้นได้สมพี่น้องผักเม็กต้นสมนี่แซ่บ
ตัวผัดฝาดบ่เอาครับผม
แม่นซิมเบิ่งน้ำพร้อม ต้นได้ฝาดเพิ่นสิบ่แซ่บ ตำบักทั่วตำบักฮุงเบิดเท่านั้น หายากเด้ออยู่บ้าน บ่มีล่ะ
เนี่ยดีดีก่อยปลาแล้วครับผม
เอากินกับก้อยปลากระแซ่บบ่เดะนี่
โอ้ เบิดเท่านั้น
อู้ยงามแฮง ปงว่ามันเบิดสุต้นเลยถอดยอดออก
แม่นปกติ ตามที่พ่อเต้ยเคยเห็นนี่คันผักเม็กปงจังซี่ เฮ็ดบดขนาดนะครับแต่ว่าปีนี้น้ำหมอกบ่แห้งครับ
เนาะมีบ่มีเห็ดบดเนาะ
แม่น เอาเฮ็ดบดบ่มีพ่อเต้ยก็ขอเอาผักเม็กก่อนล่ะครับผม
งามแฮง เก็บผักไปนำไปกินกับป่นกับแจ่วผักธรรมชาติ ผักเกิดนำป่า
ผมบ่ต้อง
ไร้สารไร้สาร เก็บผักเม็กพี่น้อง ต้นนี้ขาวจูนพูนเลย
สมปูรวยครับผม
แซ่บบ่ล่ะพ่อเตย
แซ่บอยู่ สมแซ่บบ่ล่ะครับผม
สะออนเพิ่นพี่น้องผักเม็ก
อ่อน
ผักไร้สาร เบิ่งทางนั้นกำลังถอดยอดใหม่คือกัน งามๆ มาคักมาแน่เถอะบัด อู้ งามแฮงเนาะ ขาวจูนพูนเลยพุ้นนะ ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็กปง อยู่ป่าหนองเม็กเด้อพี่น้องนี่ สุดยอดเลย งามคัก อยู่ข้างทางพี่น้อง อยู่ข้างทาง งามขนาดเลย แต่พ่อเตยเพิ่นว่ามันฝาดฝาด ฝาดเพิ่นว่า <laughs> อู้ งามแฮง ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็กคุณ พี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2568 พี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมมาเที่ยวป่าหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลละพี่น้องในมื้อนี้
พาขึ้นเล่นภูหินด่างครับผม
มื้อนี้มาส่องเบิ่งเห็ดบดเห็ดขอนก็บ่ผ่านเนาะพ่อเตย
แม่น
ก็เลยพาพี่พาน้องขึ้นไปชมเบิ่งบรรยากาศภูหินด่างสวยๆ งามๆ
แม่น
คราวหนึ่งก็กลับมาพี่น้อง ก็มาเก็บ
เก็บผักมากินแล้วครับบัด
บ่มี บ่ได้หยังเลยมื้อนี้
ได้แต่ผักครับ
<laughs> ได้แต่ผักเม็กเนาะมื้อนี้ ออนซอนผักเม็กก็เลยเอาผักเม็กกลับเมือบ้านพี่น้อง
แม่น
กลับเมือบ้าน เอาไปกินพี่น้อง ผักเกิดนำป่านำดง ผักธรรมชาติ กินกับซุปเห็ดแล้วพี่น้อง แซ่บๆ เลยในมื้อนี้ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่ผักอย่างเดียว มื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
มื้ออื่นลุ้นเบิ่งว่าพ่อเตยสิพาหาหยัง สวัสดีครับผม